ใจเฮ็ดจังใดบ่ฮู้ น้อยจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งเทิงทั้งเจ็บทั้งไต ต้องเห็นแนวใด ขอบคุณค่ะ ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยไป มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวด จากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ปวดตรงนี้โอ้เจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้เจ็บอีหลีอยากให้ไอใส่เป็นคนแก่กดออกมานวดให้แน่ อ๋อเจ็บตรงนี้โอ้เจ็บตรงนี้โอ้เจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้เจ็บอีหลีอยากให้ไอใส่เป็นคนแก่กดออกมานวดให้แน่โอ้ กดจุดให้น้องแน่
ยังไหวอยู่ไหมยังไหวอยู่ไหม เสิร์ฟไปเสิร์ฟมา เสิร์ฟสวยๆครับผมในช่วงนี้ครับ ลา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 เลเลคำลา ลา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 เลเลคำลา อยู่ในอยู่เมืองใดเป็นคนใสจะเป็นคนใครจะมีใจแน่บอกคนหน้าตาบนโลกคืออาย มันละมันเทได้นึกว่าคนเทใจมันเซสิขอเป็นแฟนน้องล่ะน้องควงแขนนำอาย มักแล้วก็มักหักน้องเบิดใจสามารถได้เติมให้อายมักแล้วก็มักบ่ได้มักแต่ใจเบิดทั้งใส่ทั้งตาสีบ่อยแม่ไปขอ สีคอยมาไปแต่ สินสอดค่าดองคนลองสิแพงในหอนย่ำนักไอ้สิเมื่อสุดตายบ่ต้องดู คือพังบ่ต้องซัก คือเขาก็บ่ต้องหุงบ่ต้องหุงบ่ต้องหุงบ่ไม่มีสกางมงไว้ได้แล้วที่ก็ ไหลไหลเขาเกิดลงมาหมดแล้วสิคอยพัดไปอยากกินแนวแล้วสิพาให้คนดีต้องพักหมกเจ ลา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 น้องน้องน้องลายังไงกัน
ฝากไว้
อยากกันนวลนวลนักใสใสแน่บางวันนึงเหลือใจเธอน้องแค่ย้ำยิ้มแล้วน้องมันลาย
เสียบไว้ก่อนนะ
อยากสิเป็นแฟนนักสิว่าได้หนูนั้นมีภัยในใจแล้วบ่เห็นใจอายว่าน้องคำหนาว มักแล้วก็มักทางน้องเบิดใจสามารถได้เกิดอายหายมักแล้วก็มักบ่ได้มักใจใจเบิดทั้งใส่ทั้งตาสีบ่อยแม่ไปขอ สีใครบ่ไปตา สินสอดค่าดองของน้องสิแพงในหอมแก้มนักไอ้สิเบินสู่ตายเขาก็บ่ต้องดูเออคือพักบ่ต้องสั่ง เขาก็บ่ต้องคงบ่ต้องคงบ่ต้องคงนะบ่ได้มีสิกลางลงในนอนแล้วสิก็ได้อุ่นละให้อุ่นละให้อุ่นก็บ่ลงมาหมุนแล้วสิคอยพัดวีอยากกินแนวแล้วสิพาให้คนดีต้องพักหมดเจ ลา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 เลเลคำลา ลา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 เลเลคำลา ชาดาดีดาดาดาชาดาดีดาดาดาชาดาดีดาชาดาดีดาโอ้ยังอ่ะ มักแล้วก็มักหักน้องเบิดใจสามันได้เกิดอายหายมักแล้วก็มักบ่ได้มักแต่ใจเบิดทั้งใส่ทั้งตาสีบ่อยไม่ไปขอ สีอ่อนนี่บ่เป็นแต่ สินสอดค่าดองของน้องสิแพงในห้องแก้มนักไอ้สิเบือนสู่ตายเขาก็บ่ต้องดู คือพอก็บ่ต้องสั่ง เขาก็บ่ต้องคงบ่ต้องคงบ่ต้องคงนะบ่ได้มีสกามงให้นอนแล้วสิก็ได้ออนไลน์ออนไลน์ออนเขาบ่ลงมาหมุนแล้วสิคอยพัดไปอยากกินแมวแล้วสิพาให้คนดีต้องพักหมกจี บ่ต้องพูบ่ต้องพูบ่ต้องพูหากก็บ่ต้องซักบ่ต้องซักบ่ต้องซักเอาเขาก็บ่ต้องหุงบ่ต้องหุงบ่ต้องหุงนะบ่ได้มีสกามงให้นอนแล้วสิก็ได้ออนไลน์ออนไลน์ออนเขาบ่ลงมาหมุนแล้วสิคอยพัดไปอยากกินแมวแล้วสิพาให้คนดีต้องพักหมกจี ลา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 เลเลคำลา ลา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 น้องน้องน้องลาเฮ้ย ขอบคุณครับ
เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นอย่างไหนแล้วใจหายอย่างนั้น ขอเสือให้เรา เมื่อวันสงกรานต์ อีกไม่นานเขานั้นไปซื้อให้อีกคน โบผูกผมมาเมืองต้องผูกใจอยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจคนในอยากตายให้พ้นด้วยโบผูกผมคืนคมเหลือเกิน ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 อย่าต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เธอกลับมาหาไม่อาแค่รอไปเลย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 อย่ารีบไปไกลผู้ชายชีกอ สำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอโทรศัพท์มือถือห่วงเลยมีแต่ความลับ สำนีกับตัวตีบ่อยากโกน้ำบอหรืออยู่กับไผคือยากและไทยพอมันเขียนกันเลยสิกนิกมันสูนกับเป็นสิกนิกพี่ใจได้แต่สิกนิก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 ยำนั้นว่าเขาสิกนิกไผละเฮ็ดให้สิกนิกหน่อยใจได้แต่สิกนิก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 มันเขียนกันเลยสิกนิกมันสูนกับเป็นสิกนิกพี่ใจได้แต่สิกนิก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 ยำนั้นว่าเขาสิกนิกไผละเฮ็ดให้สิกนิกหน่อยใจได้แต่สิกนิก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 อ๋อ
การบนไว้นะจะได้นวลจ๋า
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ สนุกไหม เต้นหรือยัง เต้นแล้วเหรอ ไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
เออ
เต้นเบาไงเลยไม่เห็นน่ะ
นะ
ช่วงแรกไง เหนื่อยไหมคะที่รัก อะไรนะเหนื่อยไหมนะ ไม่เหนื่อยหรอ
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมฮะ
ข้างล่างไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ ข้างบนไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย เราต้องไหวเราต้องสู้
โอ้เราต้องสู้ใช่ไหมคะดุดันไม่เกรงใจใคร
ใช่ฮะ
โอเค
เราเป็นที่อะไรไม่เกรงใจกู
อะไรนะ โอ้ด้านล่างอาสาบอกว่าลงมาเดี๋ยวหนูขึ้นมาร้องเอง
จริงเหรอ
อุ้ยความใฝ่ฝันเลยนะเนี่ย
ยังไงอะ
อยากเต้นหน้าเวที
วาย
และไม่ได้อยากเต้นธรรมดานะ
ยังไงอีก
อยากดูคอนเสิร์ตตัวเองแล้วเต้นหน้าเวทีด้วย
เฮ้ย
เออ
ทำไงวะเนี่ย กูกูว่าเพื่อนฮะ
หืม หืม
เอ้าใครคุยกับเราวะ ไม่ห้างมหาเสน่ห์เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งใจร้อนนะ
นี่ เราเรายืนร้องตั้งนานอ่ะเขาฝากของให้มือกองอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ ฮะ อะไรนะ อุ๊ยกินเบียร์ไม่ได้หรอกมันจะหีเหม็นนะ
ว้าย มึงรู้ได้ยังไงอ่ะ ก็แปลว่าเมื่อคืนที่ดื่มกันมาอ้าว
โอ้ ขอบคุณค่ะที่รัก
แดนเซอร์กู
เอาเลยเอาเลยเอาเลยที่รัก
เอาเลยฮะ
อะไรนะ
ใน
โอ้โหตอนนี้ไม่ได้ค่ะที่รัก
ในวัดดื่มไม่ได้ค่ะในวัดดื่มไม่ได้
ใช่เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังทำการทำงานนะคะ
อ่า
เคยลองดื่มแล้วตอนทำงาน
ยังไงฮะ
โอ้นอนร้องเพลงเลย
เฮ้ย
ยังอยู่อีกยาวนะสคริปต์เรายังไม่ครึ่งเลยนะ
ครับผม
กินปุ๊บเมาเลยนะ
เมาเลย
ไม่ได้หรอกที่รักกินแทน
แค่ได้กินก็เมาแล้ว
ที่รักกินแทนนะ หืม
อยากเห็นมือกองมือกองหล่ออ้าวพี่มองไม่เห็นเขาเหรอฮะตรงนั้นน่ะ
อยากจับมือกองโอ้โห
มองไม่เห็นมือกองมอนิเตอร์บัง
ต่อไปฉันว่าต้องขายงานมือกองแล้วแล้วมือกอง
เออ
แหมแล้วเป็นมือที่เดินออกมายากด้วยนะ
เออ
ถ้ามือกีตาร์มืออะไรยังพอจะเดินมาได้ ฮะ เออโอเค
เออได้เห็นแล้ว
ถ้าเอางี้
อ่ะ
เดี๋ยวจอด้านหลังเนี่ยขึ้นมือกองค้างไว้เลยนะคะ
ครับ
ไม่ต้องจับคนอื่นค่ะ
อ่า
โอเคไหม
เขินเลย
ติดต่อการแสดงมือกองผ่านลำไยได้นะคะหากหัวคิวไม่เยอะ
เออ
ร้องเพลงดีกว่าเนาะ
ครับผม
จ้าโอเค เด็กใต้สตอ อยู่ไม่ลอแต่หน้าไม่มอก็แล้วกันรักใครรักจริงไม่คิดหลอกฟันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระเบื้อเธอลองจับมือเราเดินไปด้วยกัน